จะถูกจะแพงยายแมวไม่รู้ รู้แต่ว่ามีกินตลอดปีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ ที่ว่าจะถูกจะแพงยายแมวไม่รู้นั้นก็คือพริกค่ะ เพราะว่าพริกของเรานะคะ ทั้งดกทั้งงามนะคะ เต็มสวนเลยค่ะ เห็นไหมคะ ดกมากนะคะ แล้วก็งามด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ทั้งดกทั้งงามถึงบอกว่าแบบนี้ก็มีพริกเก็บกินได้ตลอดปีนะคะ ไม่รู้เลยนะคะว่าท้องตลาดพริกจะถูกจะแพงนะคะ นี่ก็จะเป็นผลพวงหรือผลพลอยได้ที่ได้จากการที่เราบำรุงดูแลเขานะคะ เขาก็ส่งผลให้เราดกแบบนี้นะคะ ไม่ต้องไปซื้อไปหานะคะ ในสวนของเราก็จะมีหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะกรูดมะนาวพริกกะเพราตะไคร้ข่านะคะ แม้กระทั่งผักชีใบยาวนะคะ เราสามารถเก็บไปทำอาหารได้ตลอดเวลานะคะ นึกอยากทำเมนูไหนอ้าวเรามีพืชผักสวนครัวในบ้านเราก็ไปเก็บมาใช้งานได้นะคะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งผลนะคะที่เราได้บำรุงดูแลเขานะคะเขาก็ส่งผลให้เราแบบนี้นะคะค่ะ หลังจากที่เราปลูกเขาแล้วนะคะ การดูแลนะคะสำหรับพืชผักต่างๆนะคะ การดูแลบำรุงเขาเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ถ้าเราไม่บำรุงดูแลนะคะ เขาก็จะไม่งามแล้วก็จะไม่มีผลผลิตให้เรากินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพืชอะไรก็ตามนะคะ เดี๋ยวยายแมวไปเก็บพริกก่อนค่ะนะคะ วันนี้นะคะ เก็บสักครึ่งกระจาดก็พอนะคะ เพราะว่าถ้าเต็มกระจาดก็คงจะต้องใช้เวลาเยอะนะคะ ถ้าเราเก็บได้เยอะๆนะคะ เราก็สามารถแบ่งปันเพื่อนบ้านข้างๆได้นะคะ การให้เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะว่าถ้าพืชผักสวนครัวบ้านใดงามนะคะ เราสามารถแบ่งปันเพื่อนบ้านข้างๆได้นะคะ เพราะว่าเก็บไว้เราก็กินไม่หมดใช่ไหมคะ ไอ้คั้นจะเอาไปขายก็ไม่ได้เงินสักเท่าไหร่นะคะ เคยเอาไปขายนะคะ เก็บได้ถุงใหญ่ ๆ หรือว่ากระจาดใหญ่ ๆ ตะกร้าใหญ่ ๆ เลยนะคะ ได้มา 20 บาทนะคะ ถูกมากเลยนะคะ แต่เวลาที่เราไปซื้อเขากินนะคะ แพงสุดๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ มีพื้นที่เล็กๆน้อยๆนะคะ แนะนำนะคะ ปลูกพืชผักสวนครัวไว้กินดีที่สุดนะคะ จะถูกจะแพงยายแมวไม่รู้นะคะ เพราะว่ามีกินตลอดปีค่ะ เป็นไงคะ เผลอแป๊บเดียวผลงานของเราค่ะ พริกเกือบเต็มกระจาดแล้วค่ะ เห็นไหมคะ แค่เก็บเพียงแค่แป๊บเดียวนะคะ เห็นไหมคะ สดๆจากสวนนะคะ นี่ก็เป็นผลดีนะคะของการปลูกพืชผักสวนครัวไว้กินเองนะคะ บอกแล้วนะคะพริกจะแพงจะถูกยายแมวไม่รู้นะคะ รู้แต่ว่ามีพริกกินตลอดปีนะคะ เพราะเราได้บำรุงดูแลเขานะคะ กับเคล็ดลับต่างๆ ที่ยายแมวได้แนะนำทุกๆท่านไปนะคะ ถ้าสิ่งไหนนำไปใช้แล้วดีเพื่อนๆก็นำไปใช้ได้เลยนะคะ ถ้าสิ่งไหนนะคะนำไปใช้แล้วไม่ได้ผลนะคะ เพื่อนๆก็ปล่อยผ่านได้นะคะ อาจจะขึ้นอยู่กับสภาวะแวดล้อมหรือว่าพื้นดินก็อาจเป็นไปได้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างนะคะ สิ่งไหนดีสิ่งไหนง่ายก็ทำได้เลยนะคะ ค่ะ แนะนำเลยนะคะ มีพืชผักสวนครัวเล็กๆนะคะ ปลูกผักไว้กินเองนะคะ เห็นไหมคะ ไม่ต้องไปซื้อไปหานะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ พืชผักสวนครัวนะคะ ปลูกทิ้งไว้นะคะ เก็บกินได้ตลอดเลยค่ะ